สวัสดีครับวันนี้เราให้ดูพลอยกินบ่อเซี่ยงนะครับ กับพลอยแดงจันทร์แล้วก็พลอยบุษราคำจันทร์นะครับชุดนี้ ชุดนี้ก็ ให้ดูนะครับพลอยกินบ่อเซี่ยงพลอยบุษราคำจันทร์นะครับ พลอยแดง เราถ่ายก็ไฟธรรมดานี่เอง ไม่ได้แต่งแสงอะไรมากมายครับ พลอยกินบ่อเซี่ยง ก็ดูจาก ที่เราดูก็ไฟธรรมดา ไฟอ่อนธรรมดานี่นะครับ จะบังแสงหน่อยนะครับ ชุดนี้ก็สวยนะครับชุดนี้ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง พลอยบุษราคำ พลอยกินบ่อเซี่ยงพลอยแดง ของแท้ทุกเม็ดครับรับประกันความแท้ถ้าใครกลัวของปลอม เว็บนี้ไม่ต้องกลัวครับ ความปลอม จะไม่ส่งให้ท่านเด็ดขาดนะครับ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ